แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ออกงานวันนี้มาไถสวนประมาณสองไร่สองงานประมาณเนี้ย ก่อนอื่นก่อนที่จะไถครับ เราก็มาเก็บเอาหญ้าที่ตอออกก่อนครับ พวกหญ้าที่มันบริเวณตอมันมีตอไม้อยู่ประมาณสองจุดครับสวนตัวนี้ เราก็มาดันหญ้าออกก่อนครับ แล้วก็บริเวณรอบๆฝั่งรอบๆข้างของสวนเนี่ยหญ้ามันเยอะครับ ก็ดันออกเพื่อที่จะให้มันไถง่ายครับ ไถผ่านห้ามันไถเข้ายากนะ เอ๊ะไม่ใช่ผ่านหกเนี่ย ถ้าหญ้าหนาๆมันไถไม่เข้า ก็ดันดันออก ดันออกไม่หมดนะ เอาให้มันบางๆเฉยๆนะ ดันออกหมดคงไม่ไหวนะครับ เอาให้มันบางๆก็พอแล้วครับ อันนี้เจ้าของสวนเขาบอกให้ดันตัวนี้ออกด้วยครับ เราก็มาจัดออกให้เลย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะ รถมันกำลังเหลืออยู่แล้ว แต่ว่าถ้าจะให้ดีเราต้องใส่เวทด้วย คันนี้ไม่ได้ใส่เวท คันนี้ไม่ได้ใส่เวท เวลาไปดันเนี่ยล้อมันฟรีครับ ดันไม่ค่อยไอเนี่ยเท่าไหร่ เวลาเจอเราดันหญ้า มันจะมีหญ้าบวกกับดินเนี่ย เออ มันจะทำให้มันหนักรถแล้วมันรถไม่ไปเลยรถมันฟรีครับ เวทไม่มีเนาะ จากรถที่กำลังดีๆอยู่เนี่ย เออ กำลังมันดีอยู่แล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับว่ารถมันไม่มีแรงนะ เพราะว่าล้อมันฟรี เราก็ต้องถอยเก็บทีละนิดทีละน้อยไปเรื่อยๆครับ ใครที่พอรู้นะ พออันนี้ก็แนะนำเข้ามาได้นะฮะ พอมีข้อมูลในเรื่องของการใส่เวทครับ บางคนว่าใส่ข้างละ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กิโล ก็พอแล้ว และอีกบางคนก็บอกว่าใส่ข้างละ ห้าสิบ กิโล กำลังดีเลยว่างั้นนะ ขอแนะนำหน่อยนะว่าใส่ข้างละเท่าไหร่ดีครับ จะเอา ห้าสิบ ข้างละ ห้าสิบ หรือว่าข้างละ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กิโล มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับนะ ก็มีบางคนนะบอกว่าถ้าใส่เยอะจนเกินไปเนี่ยก็ไม่ดีนะครับ มันกินกำลังรถเยอะจนเกินไปมันก็ไม่ดีนะ ใส่ให้พอดีนะ ที่ผมเห็นเขารีวิวเนี่ยเขาใส่ ห้าสิบ กิโลข้างละ ห้าสิบ เขาว่ามันไถดีวิ่งดี แต่ก็ไม่รู้ล่ะ มันแล้วแต่คนนะ เอามาแนะนำหน่อยนะ เผื่อเพื่อนๆใครที่เคยใช้ข้างละ ห้าสิบ แล้วก็ข้างละ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ย มาแนะนำกันได้ครับ กำลังตัดสินใจอยู่ว่าสิเอาจังใดดี ไถสวนเขากำลังจะปลูกมันนะ ช่วงนี้ก็มีแดดออกแล้วก็ฝนตกปนกันไป แต่วันนี้แดดเปรี้ยงเลยครับ โคตรร้อน อันนี้ผมต้องค่อยๆดันนะ มันเสียเวลาเพราะมันเนี่ยแหละเนี่ยล้อมันฟรีเนี่ยเพื่อนๆ มันดันเยอะไม่ได้ต้องดันทีละน้อยครับ ถ้าเป็นรถไถฟอร์ดเนี่ย ว่าสิตำมันนี่ออกให้เขาอยู่ ตำมันต่อนี่ไหม ต่อมันโยกแล้วนะ เอานี่ห้าสิบแรงดันเนี่ยมันแรงมันไม่ถึงนะครับเพื่อนนะ ถ้ารถไถฟอร์ดเนี่ย น่าจะตำไม่เกินสิบทีนะ เท่าที่ดูนะ เพราะว่ามันก็โยกแล้ว ไม้มันก็ผุ ตอมันก็โยกแล้ว แต่ว่าไอ้ตัวห้าสิบเนี่ยเอาไม่อยู่เลย เราก็ดันไปเรื่อยๆ เปิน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  ทำงานคนเดียวนะ วันนี้มาทำงานคนเดียวครับ แล้วก็รถไถวิ่งคนเดียว ใช้ผานหก แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่อยดันแล้วก็ค่อยเก็บงานไปเรื่อยๆครับ งานช่วงนี้แต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างนะฮะ ออกงาน หลังจากที่ทำนาเสร็จแล้วมีออกงานสวน งานไร่กันบ้างหรือเปล่า หรือว่าจอดทิ้งไว้ ล้างแล้วก็จอดไว้ครับ อันนี้ก็พอมีงานสวนนิดๆหน่อยๆครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นฤดูกาล ฤดูกาล เอ่อ ทำนา ก็มีงานสวนเข้ามาบ้างนิดๆหน่อยๆครับ ไปไถแปลงไหนที่หญ้ามันรกๆก็เหนื่อยเหมือนกันครับ สำหรับ เอ่อ ใช้ผานหก มันต้อง ผมยังไม่เคยนะ เห็นเขาแนะนำมาว่า ให้ ใช้สี่ผานก็พอว่างั้น สี่ผานลูกหลังนะ หรือว่าบางคนก็แนะนำว่าใช้สามผานตัวหลังนะฮะ เพื่อที่จะให้ อ่า มันไถเข้านะครับเพื่อนๆ ผมก็ยังไม่เคยลองนะ เวลาเจอหญ้านาๆ